สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับ Collection Collection ของเล่นเหมือนเดิม อันนี้ในวิชานะ มันจะมีอยู่บนโต๊ะด้วยนู่นตรงนู่น แล้วก็อยู่ด้านล่าง แต่ว่า เดี๋ยวของด้านล่างจะรีวิวสัปดาห์หน้า ของบนโต๊ะจะรีวิวพรุ่งนี้ วันนี้ก็รีวิวอันนี้ให้หมดก่อนเลย คือเยอะแล้วอะ คลิปมันเยอะแล้วอะ นี่นะ อันนี้รีวิวแล้วรีวิวแล้วพวกนี้ นี่ก็จะเป็นกล่องใส่การ์ด เนี่ยการ์ดเยอะมาก เราจะทะลุด้านล่างนะ ค่อยๆเก็บ นี่ก็กล่องใส่การ์ด โอ้ยติด โอเค อันนี้ก็จะเป็น รถ Hot Wheels นะ รถ Hot Wheels ออกเสียงตามนะ รถ Hot Wheels โอเคไม่เล่นแล้ว รีวิวอันต่อไปกันเลย วิหนังยางมาจากไหน อันนี้นะที่เห็นอยู่เนี่ย สีน้ำ สีน้ำเอาไว้เรียน อันนี้การ์ดแม่เหล็กโปเกมอนนะ คือมันมีลายนะเมื่อกี้ด้านหลัง ส่วนนี้ก็พวกหนังสืออะที่เราบอกยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ดเล่มอะที่ตั้งอยู่บนโต๊ะตรงนั้นนะ อันนี้ก็คือยังมีเหลืออีกนะ เศษเศษอะไรแบบนี้ นี่นะก็จะเป็นโปเกมอนทั้งหมด โอ้ยตกอ่ะ อันนี้หนึ่งคงไม่นับอะดูไปคร่าวๆนะโปเกมอนนะ ก็คือมีตัวหายากด้วยแหละ นี่เท่ไหมล่ะ ซื้อมาห้าบาทเอง เพื่อนขายนะ คิบาเกอร์ นี่แบ็คหรือไวนะ เมนซีเมนตัวนี้ชื่อแบ็คหรือไว เนี่ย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  เมนด้วย ตัวนี้งูของกังล็อกเก็ตภาคอะไรสักอย่างนี่แหละ แต่เป็นของโปเกมอนนะ เมื่อกี้ก็หายไปเราก็ไม่ได้จ้องอยู่นั้นอย่างเดียว ตัวกระบองเพชรนี่ก็ของแก๊งล็อกเก็ตนะ เราจำได้อยู่เราเคยมีแผ่นอยู่ คือเราติ่งอันนี้แบ็คไวท์ อันนี้ของคุณจูนซ่า เนี่ยดูคร่าวๆไปมีโซนาซ่าด้วย โซนาซ่ามีทั้งร่างหนึ่งและร่างสอง ลิงก็มีทั้งร่างหนึ่งและร่างสองนะ ลิงร่างสอง คือเราขอไม่หานะ ภาค เอ็ก วาย ก็มี นี่ไง เอ็ก วาย อู้เลย นี่นะ เอ็ก วาย มิว อันนี้ แบ็คไวท์ ชื่อว่าอะไรแล้วนะ เมนซีเมน ตัวดาวนี่ชื่ออะไร อันนี้ก็ของ X Y มั้ง X น่าจะ X Y อันนี้ X Y บางทีเราก็มีตัวซ้ำนะ อันนี้ก็ X Y อันนี้โปเกบอล ถ้าเกิดทุบก็ เออการ์ดแม่เหล็กมันอยู่ตรงนี้ว่ะ ดูนะ เราแกะโปเกมอนออกมาไปหมดแล้วล่ะ คงไม่มีใครเก็บแล้วล่ะ โอเค จบแล้วนะ อี พี สี่ หลังจากทำมาสี่คลิปติดต่อกัน นี่เลย เดี๋ยวเราก็จะอัพรัวๆทีเดียวเลยนะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย